กาบสบายดีทุกท่านทีเขามาหับส้มและหับฟังนมณีกาสิมะเรล่าตำนานเมืองเบียงจันสมัยโบรานเนาะที่บางคนอาจจะหูเนาะหรือบางคนอาจจะหูนาะสิเปจได้กาไปหับส้มมาฟังเลยเนาะถามกกากาอย่าลืมกดซับสไครกดไดกดแชร์คลิปเฮานะเพื่อเป็นกำลังใจนะไปลองฟังเลยเนาะความเป็นมาของเมืองเวียงจันสมัยโุรานนั้น ่อนขางมีความสับสนทางหลานเวลาในการกำหนดว่าสางขึ้นในเวลาอะไรแต่อิงตามลักฐานประเพทตำนานและค้าบอกเราแล้วเห็นว่าจุดกำเนิดเมืองเวียงจันทร์เกี่ยวพันกับตำนานดังนี้ตำนานพญานาที่เป็นตำนานแบบเราปากต่อปากสืบต่อกันมาที่เกี่ยวของกับเมืองเวียงจันทร์ว่าเมืองเวียงจันทร์าสางขืนโดยพญานา ด้วยเหตุนั้นเมืองเวียงจันทร์จึงมีเมืองหนึ่งเอื่นว่าเวียงจันทร์สัต,ตนาหรือเมืองศรีสัตนาในปัจจุบันตำนานพลักพลาะาบอกว่าเมืองเวียงจันทร์สร้างขึ้นโดยท้าวท,าาทะตาลัตทะที่เดินทางมาจากเมืองอินทปัตตนาคอนไล่มาพักเศร้าในเขตดอนจันทร์แล้วมีนาเจ็ดหอนขึ้นมาบอกให้สางเมืองใหม่ขึ้นที่ฟังนำตะเวนออกจึงจะเดินหุงเหือง หลังนั้นเมืองไม่แหงนีจึงมีชื่อว่าเมืองศรีสัตนาตามหนักเจ็ด h o r บอกตำนานอุลังกาถาบอกว่าเมืองเวียงจันทร์สางตั้งขืนท่าอิฐโดยท่าบูดีจันทร์ซึ่งได้ย่าท่าอิฐซื่อวา่าน้องขัานแท้ผีเสือนำต่อมาในระวางศตวรรษที่สี่ท่าข่ำบางที่เป็นเสือสายของขญ,ญาสุวรรณพิงคานันแห่งเมืองหน้องหาหลวง ไหลน้ำผ้าไผ่พ่นของตนอกพยพจากน้องหานหนวงขึ้นมาต่างบานเมืองอยู่บริเวณปาว่าควยเก่าเดี่ยวเก่าคดบริเวณบานเก่าเดี่ยวกำแพงนรลอยไห้ซื้อเมืองของตนวาสุวรรณภูมแล้วไห้ไผ่พ้นของตนแย่ง่ายกันไปต่างบานเฮือนอยู่อ,อมหอบไก่เคียงกันนั่นต่อมาถาวคําคบางไห้ลูกสาวของตนซื้อวา นาอินท่สาสวางแต่งงานกับท่าวบูดีจันซึ่งเป็นหัวหน้าบ้านน้องขั้นแท้ผีเสือนำแล้วบูดีจันก็เลยเปลี่ยนซื่อบ้านน้องขั้นแท้ผีเสือนำมาเป็นเมื่อจันทาบุดีและบูจันก็เลยจัดแจงเคร่องบรรณาการไปถวายเจ้าสุมิตะธรรมโบงสาซึ่งเป็นเจ้าเมืองมาลุกขณะคอดหรือศีโคตาบูนให้ฮับหู จากนั้นพระญาสุมิตารธรรมองศาก็ไลห้พิธีอภิเษกบุรีจันทร์ขึ้นเป็นผู้ปกครองเมื่อมีนามว่าพระญาจันทบุรีประสิทธิศัก์พร้อมกันนั้นก็เลยกำหนดเขตไม้ดินแดนเสื่งทางใต่นับแต่นำกระดิงขึ้นมาและเมืองนี้ก็มีซื้อว่าเวียงจันทร์ในต่อมาตามความหมายของบุรีจันทร์จากนั้นมาจนหอดศตวรรษที่หก สิงปรากดมีสื่อเมืองเวียงจันทร์นอนอยู่ใน17เจต,ตัวเมื่อที่ขืนกับอาณาจักรสีโคตบองฐานาเมืองเวียงจันทร์ในเวลานั้นก็เป็นเมืองสําคัญเมืองหนึ่งของอาณาจักรสีโคตบองมาหอดการศตวรรษที่8เมืองเวียงจันทร์ก็อถือสถาปนาเป็นนครหลวงของอาณาจักรสีโคตบองจนมาหอดศตวรรษที่1 1จากนั้นผวกข้อมทีไรแพ้กระจายอำนาจ ปกครองคุมอาณาจักรสีกวตะบองจึงสันนิฐานว่าเมืองเวียงจันทร์ในสวงเวลานี้ก่อตกอยู่ใต่การปกครองของผัวขอมมหอดศตวรรษที่14ประมาณข้อโอ1 3 5, 7, 5, 7เมืองเวียงจันทร์ก็อถึอเต่าโฮมเขาเป็นเมืองหนึ่งของอาณาจักรลานสาใต่การน,นำผ้าของเจ้าฝางุมกาซิมิสมนีเนาะฝากทุกท่านกด subscribe เนาะถ้า ມັກເນາະກະບໍ່ມັກ